ฉันไม่รู้จะ ว่าก็ว่ายังไงแล้ว
ฉันไม่ไหวแล้วนะพี่
โอ้พี่นะครับพี่ช่วยเมียผมก่อนนะพี่ ขอร้องแล้วครับพี่
ฉันไม่ช่วย รีบเลยนะรีบเอาเงินมาคืนฉันเลยนะ ไม่ได้คืน เอากระต่ายแน่
พี่ฟอร์ดฉันปวดท้อง
แจม
พี่ฟอร์ดฉันไม่ไหวแล้ว
แจมเดี๋ยว ไปหาหมอกันนะแจม พี่ดูอาการแล้วอะ ดูอาการแบบเนี้ย พี่หาดูใน Google น่ะมันเหมือนกับไส้ติ่งอักเสบเลยอะแจม ไปหาหมอกันนะแจมไป
เฮ้ย
พี่แจง
ไอ้ฟอร์ดนี่แกรวยแล้วอะทำไมแกไม่คืนเงินฉันนะ
รวยอะไรล่ะพี่ ไหนจะค่าบ้านค่ารถค่าไฟ ค่าบัตรเครดิตอีกอะผมยังค้างเขาอยู่เลยพี่
นี่ แกไม่รวย แล้วแกเอาเงินที่ไหนไปเที่ยวต่างประเทศ
พี่อย่าเพิ่งถามมากนะพี่ช่วยเมียผมก่อนนะพี่นะ อาการแบบเนี้ยเหมือนไส้ติ่งอักเสบเลยอะพี่
อ้าว พี่ฟอร์ด
แจม
นี่ ทำไมพี่กลับมาเร็วอะ วันนี้พี่ไม่ไปทำงานเหรอ
ไปสิ แต่ เบื่อผู้จัดการนะสิ บ่นอยู่ได้ บ่นทั้งวันด้วยนะ งานนู้นเสร็จหรือยัง งานนี้ทำหรือยัง แก้งานหรือยังโห บ่นอยู่ได้ เลยทำงานเองนี่ไง พี่ลากลับมาบ้านนี่ไง
อีพวกหัวหน้าอีผู้จัดการทั้งหลายเนี่ย มันเป็นหมดเหมือนกันทุกที่เลยหรือไง ชอบเอาแต่สั่งทำงานนี้เยอะๆแก้งานนี้ให้ดีที่สุด แล้วมันอะ ทำมาเป็น บอกฉันนะว่า เนี่ย ต้องฝึกทำนะจะให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ข้ออ้างละสิ มันอะกะจะใช้งานเราเต็มที่นะไม่ว่าสิ
พวกนี้ มันก็เป็นแบบนี้กันหมดแหละ แจมนี่ถุงอะไรอะ
กระเป๋ากุชชี่ นี่พี่ รุ่นเนี้ยฉันอยากได้มากเลยนะ นี่ดูสิ
ไหนดูหน่อยสิ
นี่ไงสวยไหม นี่ไง เอาไว้ไปเที่ยวเวลาไปต่างประเทศไงพี่
โอ้ เออ แล้วกระเป๋าหลุยกุชชี่4-5ใบก่อนอะใช้ไม่ได้เหรอแจม
พี่ฟอร์ด กระเป๋าแต่ละใบอ่ะมันใช้คนละโอกาสกัน นี่สวยไหม
อืมสวยมากเลย
เวลาไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะ จะได้ไม่ต้องหิ้วของพลุงพลังไง
อืมเข้ากับแจมมากเลยนะเนี่ย สวยสวยสวย เออ พูดถึงต่างประเทศ พี่ก็อยากไปเหมือนกันนะ ไม่ได้ไปเที่ยวนานแล้วอะ จัดสักทริปไหม ช่วงนี้เบื่อเบื่อด้วยอะ
น่าสนนะ แต่ว่า บัตรเครดิตฉันอะ วงเงินมันเต็มแล้วอะพี่ นี่ แต่บัตรของพี่อะ ยังมีวงเงินเหลือใช่ไหม
วงเงินเหลืออะไรล่ะ ของพี่อ่ะเต็มตั้งแต่กลางเดือนแล้ว พี่เอาไปซื้อรองเท้ารุ่นใหม่อ่ะ รุ่นเนี้ย limited edition เลยนะ
ถ้างั้นน่ะ ก็คงต้องอดทั้งคู่แหละ
ทำไงดีว่า พี่อยากไปเที่ยวมากเลยนะ
ฉันก็อยากไปนะพี่ ฉันอยากไปเล่นหิมะเย็นๆ ถ่ายรูปสวยๆ เอาไปอวดพวกที่รสนิยมต่ำที่ออฟฟิศอะ วันๆทำแต่งานห่อข้าวกล่องมากิน ขี่มอเตอร์ไซค์ อยู่ห้องเช่าเท่ารูหนู อยู่ไปได้ยังไงก็ไม่รู้ว่า ทำตัวอย่างกับซอมบี้เนี่ย ไม่มีชีวิตชีวา
พี่แจง ฮัลโหลครับ พี่แจง พี่แจง ช่วยผมด้วยครับ
ฮัลโหล ฟอร์ด เอ้ยฟอร์ดนี่ แกเป็นอะไรอ่ะ แก ร้องไห้ทำไมฟอร์ด ใจเย็นนะใจเย็นนะฟอร์ดใจเย็น แกเป็นอะไรค่อยๆเล่ามา
แจมอะพี่
แจ
แจม
มทำไมฟอร์ดแจมเป็นอะไร
แจม ต้องผ่าตัดไส้ติ่งด่วนเลยครับพี่ แต่ ถ้าผ่าตัดอะ เขาให้วางเงินค่ารักษาก่อน200,000นะพี่
ผ่าตัดไส้ติ่ง
ผมไม่มีเงินเลยครับพี่
ประกันที่แกซื้อไว้ล่ะ
ประกัน ผมไม่ได้จ่ายเงินเขาเลยพี่ ช่วงก่อนอะที่ผมเปลี่ยนงานอะ ผมหมุนเงินไม่ทันนะครับพี่ พี่แจงครับ พี่แจงช่วยผมด้วยนะพี่
ฟอร์ดแต่ เงินต้อง200,000น่ะ
พี่แจงครับ ถ้าผมมีอ่ะ ผมจะรีบเอามาคืนพี่เลยนะครับพี่ อีก2 เดือนอ่ะ โบนัสผมออก ผมจะรีบคืนพี่ให้หมดเลยนะครับพี่นะครับ พี่แจงครับ ช่วยเมียผมด้วยนะครับพี่ ผมไม่รู้จะ หันหน้าไปพึ่งใครแล้วครับพี่
ได้ฟอร์ดเดี๋ยวพี่โอนให้เลยเดี๋ยวพี่โอนให้ตอนนี้เลยนะ เดี๋ยวโอนให้
ครับพี่
โอนให้เลยตอนนี้แหละจ้ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่
ขอให้น้องสะใภ้ปลอดภัย ผ่าตัดเรียบร้อยปลอดภัยดีด้วยเถิดสาธุ โอ้ย แจมเอ้ยอย่าเป็นไรนะ โอ้ย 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 เป็นไงพี่
ทริปเที่ยวสวิต นั่งรถไฟ ดูภูเขา เล่นหิมะให้ฉ่ำเลย
พี่ฟอร์ด ผัวฉันเนี่ยฉลาดสุดๆไปเลย ฉันรักพี่นะ บี นี่แกทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ฉันเก็บดอกไม้น่ะว่าจะเอาไปวางที่โต๊ะทำงานเห็นมันสวยดี
บี นี่ แกไม่เบื่อหรือไง ที่ แกใช้ชีวิตอยู่แบบเนี้ย เช้ามาทำกับข้าว ห่อข้าวมากิน ทำงานงกงก ค่ำมาก็กลับหอ ตื่นเช้ามาทำงานแล้วก็กลับหอ แล้วแบบนี้ ชีวิตมันจะมีรสชาติได้ยังไงกันล่ะ ชีวิตวัยรุ่นของแก ใช้ซะบ้าง
แจม แต่นี่มันก็ เพิ่งเริ่มต้นการใช้ชีวิตเองนะ เราจบมหาลัยแล้วก็ทำงาน มันก็เป็นการเริ่มต้นการใช้ชีวิตแบบผู้ใหญ่นะแก มันก็ต้องรับผิดชอบตัวเองแหละ เราไม่ได้เป็นนักศึกษาเหมือนเมื่อก่อนแล้วนี่ ที่ขอเงินพ่อแม่ใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายไปวันๆน่ะ
แต่ฉันก็ไม่ได้ขอเงินพ่อแม่แล้วนี่นา บ้านฉันก็มี รถฉันก็มี แล้วอีกอย่าง ฉันก็ไม่ได้อยู่ห้องเช่าเท่ารูหนูเหมือนแกอะ
เออ ให้ฉันใช้ชีวิตแบบมีความสุขแบบนี้ดีแล้ว เก็บเงินส่งให้พ่อแม่ พาพ่อแม่ไปกินกับข้าวอร่อยอร่อย แค่เนี้ยฉันก็มีความสุขแล้วแก
โอ้ยบี แล้วแก จะมาเสียใจทีหลัง ที่ไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นแบบเต็มที่ เออนี่ ตั๋วเครื่องบิน อาทิตย์หน้าเนี่ย ฉันว่าฉันจะไปเที่ยวสวิตน่ะ ฉันจะไปเล่นหิมะให้เย็นชุ่มฉ่ำเลย
เฮ้ย เดี๋ยวนะแจม แล้ว แกบอกพี่นีแล้วเหรอ ว่าแกจะลาไปเที่ยวอ่ะ ก็เห็นพี่นีบอกว่าเขาจะ set up ระบบใหม่นี่ ทุกคนต้องอยู่ช่วยกันนะเขาบังคับนี่ ลาไม่ได้เลยแหละเห็นเขาแจ้งล่วงหน้าด้วยนะ
ฉันก็บอกวันนี้ไง ช่วยไม่ได้อ่ะ คนมันมีธุระ
แต่ มันต้องลาล่วงหน้า7 วันนี่ เฮ้ย วันนี้ก็ วันที่27เหลือเวลาอีก5 วันเองอะ เฮ้ย แบบเนี้ย ฝ่ายบุคคลเขาจะไม่พอใจเอานะ ระวังแกจะโดนหักเงินเดือนเอานะ
ฉันก็ลาป่วยไง ป่วยก็ลาได้ทันที
เฮ้ยแต่ว่า
บี ถ้าแกไม่พูด ฉันไม่พูด ก็ไม่มีใครรู้หรอก เอออย่าพูดมากนะไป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  เอาบี รีบมาสิ
จ้า
แบบนี้สิ ค่อยมีชีวิตชีวาหน่อย
พี่ฟอร์ด พรุ่งนี้ ขี้เกียจไปทำงานจังเลยอ่ะ จะลาต่ออีกสักวันละกัน นอนให้อิ่มก่อน
เป็นความคิดที่ดีเลยนะ <laughs> เมียใครเนี่ย ฉลาดจริงๆ
ก็ไปเที่ยวมาเหนื่อยเหนื่อยอะเนาะต้องพักให้เต็มที่ แล้วค่อยกลับไปทำงานแล้วกัน
ใช่
บี แกใช่ไหม ที่เป็นคนไปบอกพี่นี ว่าฉันแกล้งป่วย แล้วแอบหนีไปเที่ยวสวีทอะ แกเห็นไหม ทำให้ฉันโดนไล่ออกไง
แจม ใจเย็นๆก่อนนะแก ฉันไม่ได้ทำแบบนั้นนะ ฉันเป็นเพื่อนแกอ่ะจะทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
ถ้าไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใคร แกอิจฉาฉันใช่ไหม เห็นฉันมีชีวิตที่ดีกว่า มีความสุขกว่า ฮะบี เพื่อนชั่ว
ฉันไม่ได้ทำจริงๆก็ แกโพสต์รูปไง
เป็นไปไม่ได้อะ ฉันบอกพี่นี แล้วก็บอกทุกคน ก็เหลือแต่แกคนเดียวอะ
ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะแจม แต่ พี่นีเห็นรูปในคอมพิวเตอร์แกอะ คือ วันที่เขาวุ่นวาย set up ระบบกันน่ะ แล้วระบบมันดันมีปัญหาไง ก็เลยต้อง set up ให้คอมพิวเตอร์แกด้วย เพื่อแก้ bug ให้มันจบๆไปอ่ะ จะได้ใช้โปรแกรมใหม่ด้วยกันกลางเดือนน่ะ แล้วพี่นีก็เห็นว่าแกป่วย เลยมา set up ระบบให้คอมพิวเตอร์แกอะ แล้ว แกลิงก์ข้อมูลจากโทรศัพท์ใส่คอมพิวเตอร์ไม่ใช่เหรอ ใครคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์อะไรอ่ะ มันก็เด้งขึ้นมาหมด พี่นีก็เลยรู้ความจริงไง ว่าแกไม่ได้ลาป่วย แต่แกไปเที่ยวสวิตอะ
โอ๊ย แล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย ไหนจะค่าบ้าน ค่าบัตรเครดิต ค่ารถ โอ๊ยฉันจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายแล้วเนี่ย
แจม แจมใจเย็นๆก่อนแก ค่อยๆคิดแล้วก็หาทางแก้ไขไป แกใจเย็นๆก่อน
จะให้ใจเย็นได้ไงล่ะแก ฉันโดนไล่ออกนะ
แจ
จะหาเงินที่ไหนมาละเนี่ยแก
ม ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อน
ไส้ติ่งอักเสบเหรอนี่ไอ้ฟอร์ดนี่คราวที่แล้วแกยืมเงินฉันไปอ่ะแกบอกว่าจะพาเมียแกไปผ่าไส้ติ่งอักเสบแล้วนี่มันอักเสบอีกได้ยังไงมันมีไส้ติ่งสองอันเหรอนี่แกหลอกฉันเหรอหลอกฉันเหรอแกหลอกฉันเหรอไอ้ฟอร์ด
พี่ จะเพิ่งถามอะไรมากเลยนะช่วยเมียผมก่อนนะพี่นะ
ไม่ช่วย ฉันไม่ช่วยแกสองคนหรอกคราวที่แล้วอ่ะฉันอุตส่าห์ช่วยแกสองคนเอาเงินเก็บของฉันอ่ะให้แกไปแล้วดูแกทำกับฉันสิแกใช้ชีวิตหรูหราเนี่ย ทำให้คนอื่นเขาลำบากไปทั่ว แบบนี้เขาเรียกว่า ไฮโซล้านนา ไม่รู้จักจะเจียมตัวตัวเองบ้าง รสนิยมแกนะสูงแต่รายได้แกนี่ต่ำเรี่ยดินเลยนะแล้วก็รัศมีการท่องเที่ยวของแกเนี่ยกว้างไกลเหลือเกินนะนี่ไอ้ฟอร์ดนี่ฉันไม่รู้จะ ด่าจะว่าเขาว่ายังไงแล้ว
ฉันไม่ไหวแล้วนะพี่
โอ้พี่นะครับพี่ช่วยเมียผมก่อนนะพี่ ขอร้องแล้วครับพี่
ฉันไม่ช่วย ฉันไม่เชื่อแกหรอกนะไม่ต้องมาหลอกฉันเลยเนี่ยไอ้มุกไส้ติ่งตรงไส้ติ่งแตกเนี่ยมันใช้ไม่ได้ผลละนี่ แกกับเมียแกเนี่ยรีบเลยนะรีบเอาเงินมาคืนฉันเลยนะ ไม่ได้คืนนะ เอาแกตายแน่
พี่ฟอร์ดฉันเจ็บไปหมดแล้ว
พี่แจงพี่แจงพี่
พี่ฟอร์ดช่วยฉันหน่อย โอ้ยฉันไม่ไหวแล้ว
แจม ไปหาหมอกันเดี๋ยวพี่พาไป ค่อยๆลุกนะ
โอ้ยฉันเจ็บ
ค่อยๆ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 ค่อย
พี่ฉันไม่ไหวอ่ะ
ๆค่อยๆลุกนะ
โอ้ย โอ๊ย
ค่อยๆนะ บี พี่ต้องขอบคุณบีมากเลยนะ ถ้าไม่ได้บีอ่ะ แจมต้องแย่แน่ๆ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ ฉันเต็มใจน่ะ
แจม
แจม โอ้ยแจมแจมแจม
แจมค่อยๆแจม
แกนอนพักก่อนก็ได้นะแจม โอ๊ยพี่ฟอร์ดจ้ะ เออ
ค่อยๆแจมค่อยๆลุกแจม
แจมแจม โอ๊ย แจม ค่อยๆ
บี พี่ฟอร์ด พี่ฟอร์ด นี่ พี่พาฉันมาโรงพยาบาลทำไมอ่ะ แล้ว เราจะเอาเงินที่ไหน ไปจ่ายค่ารักษาละพี่
แจม แจมพักผ่อนกันเถอะนะ เรื่องนั้นน่ะ แจมไม่ต้องเป็นห่วง บีเขาจัดการให้หมดแล้ว
บี ฉันขอบใจแกมากเลยนะ
ไม่เป็นไรนะแจม ฉันให้ยืม มีแล้วค่อยเอามาคืนก็ได้ ไม่มีเงินอ่ะ ไม่เป็นไรนะ หาเมื่อไหร่ก็หาได้ แต่ถ้าแกไม่มีชีวิตอ่ะ แกจะไปหาที่ไหนมาคืนให้ล่ะ จริงไหม
บี ฉันต้องขอโทษแกด้วยนะ ที่คราวนั้นอ่ะ ฉันพูดไม่ดีกับแก ตอนเนี้ย ฉันรู้แล้วแหละ ว่าการที่เรามีเงิน แล้วเราไม่รู้จักเก็บ สุดท้ายอ่ะ มันจะเป็นยังไง
พี่ผิดเองแจม แจมอย่าโทษตัวเองเลยนะ ตอนนี้ แจมพักผ่อน ให้อาการดีขึ้นก่อน ส่วนเรื่องเงินที่จะหามาคืนน่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆคิดกันไปนะแจมนะ
เอาเป็นว่า แก นอนพักผ่อนไปเถอะนะ เดี๋ยวยังไงฉันขอตัวก่อนละกัน พี่ฟอร์ดคะ บีซื้อข้าวมาให้พี่ฟอร์ดนะคะ คนดูแลอ่ะก็ต้องเติมพลังนะคะ จะได้มีแรง ดูแลคนป่วยอะค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากนะบี
แจม ยังไงฉันขอตัวก่อนนะ แกก็รีบหายไวๆแล้วกันนะ
บี ฉันขอบใจแกอีกครั้งนะ ถ้าไม่มีแกอ่ะ ฉันคงแย่กว่านี้อีก
ไม่เป็นไรนะแจม นอนพักผ่อนเถอะนะ หายไวๆล่ะ งั้นเดี๋ยวบีขอตัวก่อนนะคะ
ครับ แจม เป็นไงบ้าง เจ็บมากไหม
มันก็ปวดตรงที่แผลอะพี่
นอนพักก่อนนะ เดี๋ยวก็หาย ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆนะ